สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ อยู่ กระดานเทรดนะครับ OKX นะครับ คราวนี้เรา หลายท่านก็อยากจะเข้าไปซื้อเหรียญ Pi เก็บไว้นะ อันนี้ก็อยู่หน้ากระเป๋านะ ก็ เวลาเราจะ ซื้อ เวลาเราโอน USDT จากกระดานไทยเข้าไปนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ pending นะ อันนี้มันก็จะเวลาเราซื้อเราต้องย้ายเหรียญ มาไว้ตรงที่ trading เนี่ย ไปที่ transfer นะครับ ตรงนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมา funding ไป trading นะ เราก็เลือกเหรียญ USDT ผมก็จะย้ายเข้าไปหมดเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ ย้อนกลับไปที่ เหรียญที่เราจะซื้อขายนะครับ อันนี้ ผมก็จะเลือก เหรียญ Pi นะ ส่วนใครจะเรียก Bitcoin ก็อะไรก็ดูตามนี้เนาะ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ราคาปัจจุบัน ก็ เป็นช่วงขาลงนะ จริงอยากให้มันลงมากกว่านี้เนาะ จะได้ซื้อราคาถูกๆแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันลงก็ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เราไปที่เมนูตรงคำว่าเทรดนะครับ เราต้องการซื้อราคานี้เลยไหมนะฮะ ถ้าจะซื้อราคานี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา เราก็ใส่จำนวนนะ สมมุติว่าผมจะใส่หมดเนี่ย 104 ดอลลาร์ แล้วก็จะได้ 61 พายนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากได้ราคานี้ เราอยากได้ราคาต่ำลง เราก็ใส่จำนวนตรงนี้นะ สมมุติ นะเราก็จิ้มตรงเนี้ย เวลาเราจิ้มมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะ ดูกราฟมันก็เหมือนจะลงเรื่อยๆนะ ก็ตั้ง limit เอาก็ได้นะ เราจะซื้อราคานี้เลยก็ได้นะ ตอนนี้17 1 1 7 1 7 2 7 3หรอ อันนี้ผมอยากจะได้ราคาที่มันต่ำกว่าก็ใส่ราคา 1.6888 อะไรเงี้ยนะ แล้วเราก็กดซื้อเลย จึ๊บ ยืนยันนะฮะ เราก็รอ อันนี้ว่าตั้ง limit นะ เราไม่ได้ซื้อราคาตลาดนะ นี่นะครับ ออเดอร์ของเราก็จะมาอยู่ตรงเนี้ย เวลามันลงมาถึง 168888 เนี่ย ออเดอร์เราก็จะหายไป เราก็จะได้เหรียญ Pi กลับมานะครับ เมื่อเราซื้อเหรียญ Pi ได้แล้วนะ ถ้า เราจะ อยากลองขายนะ อยากลองขายก็มันจะมีเมนูนี่เมนู buy ซื้อ sell นะ แล้วก็ขาย ถ้าเราไม่ขายราคานี้นะ ถ้าเราขายราคานี้ เราจะตั้งเองนะ เราอยากตั้งเอง เราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้เลยนะ ตอนนี้มันอยู่ 1.7286 สมมติเราตั้งไว้2 ดอลลาร์นะ ก็คือการขายแบบ limit นะฮะ เนี่ย 2 ดอลลาร์ เราตั้งไว้แล้วก็ กด sell ขายเลยนะครับ อันนี้มันจะได้เมื่อไหร่ก็จะได้ก็ต่อเมื่อราคาเหรียญมันพุ่งไปที่2ดอลลาร์นะฮะ อาจจะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ อันนี้เราก็ไม่รู้ไม่ทราบได้นะฮะ หรือ ถ้าเราไม่อยากขายเราอยากจะโอนเข้า wallet ของเรา กดยกเลิกนะครับ cancel order เราจะโอนเหรียญไป เราต้องย้ายเหรียญจาก funding มา trading ไป funding ก่อนนะครับ transfer นะฮะ เลือกเหรียญนะครับ เหรียญ Pi นะฮะ อันนี้เราจะ สลับตรงนี้นิดนึงปุ๊บข้างบนเป็น trading นะข้างล่างเป็น funding แล้วก็ เราก็ยกออกเนาะมีอยู่60 Pi นะครับ ยกเสร็จแล้วเราก็ไปที่กระเป๋าเมนูกระเป๋านะครับ funding แล้วเราก็จิ้มไปที่เหรียญ Pi ของเรานะฮะ อันนี้ฮะ deposit อันนี้คือฝากเข้านะ เราต้องการจะ withdraw ออกนะฮะ เครือข่ายจิ้มเข้าไปนะ มันก็จะมีแค่ เลือกตัวนี้นะ exchange of wallet นะ ก็มันก็มีแค่เครือข่ายเดียวให้เราเลือกนะ แล้วก็เลื่อน ก็ตรงนี้จะให้เรียกที่อยู่มาใส่นะครับ ตรงนี้ใส่จำนวนกด max เลยนะ ให้เราไปที่กระเป๋า wallet ของเรานะครับ เปิดกระเป๋าให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ ให้เรามาเลือก ตัวนี้ wallet ของเราอยู่ตรงนี้นะฮะ จิ้มเข้าไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเป็น ผมเลือกเป็นสแกนนะฮะ ตัวเพิ่มที่อยู่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสแกน ผมเลือกเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ไปเอา เครื่องมาสแกนนะครับ มันขึ้นแบบนี้ มันขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะ นะเราก็ต้องเปลี่ยนไปเอาไอ้ ที่อยู่มาวางนะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปตัวนี้นะครับ มาหน้าเดิมตรงนี้นะ เพื่อที่จะมาคัดลอกที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รูป Copy นะ พอเราคัดลอกเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางนะครับ ไปวางช่องข้างบนนี้นะฮะ ว่ามั่นใจแล้วว่าเป็นที่อยู่ของเราแน่นอน เราก็กด ยืนยันการส่งครับ กด confirm นะฮะว่าที่อยู่ของเราถูกต้องนะฮะ อันนี้ก็ เป็นการใช้ปลายนิ้วมือเนาะ บางท่านก็อาจจะเป็นรหัสผ่าน อ๋อ ของผมเป็นรหัสผ่านเนาะ โอเค เป็นรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะฮะ ล็อกหน้าจอของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็กำลังโอนเหรียญไปที่กระเป๋านะฮะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็รอประวัติเข้ามาตรงนี้นะฮะ รอนะครับ ไม่นานนะครับ อันนี้ตรงหน้าประวัติโอนเหรียญนะเขาก็จะแจ้งว่า ขั้นตอนการโอนไปถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะครับ โอเค ถ้าขึ้นมาสำเร็จมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ มา ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับเราก็เข้าไปดูกระเป๋าของเรานะครับว่า เข้ามาหรือยังนะฮะ นี่ครับยอดเมื่อกี้นี้นะครับ 60.19 1897นะ61อันนี้ยอดประวัติเท่าไหร่1897 1897อ๋อ ค่าธรรมเนียม 0.05 พายนะโอเควิธีการ โอนเหรียญออกจากกระดาน OKX ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้เนาะก็ เดี๋ยวก็ลาไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ